สวัสดีค่ะชาวลัคนาธนูราศีธนูทุกท่านค่ะคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายนค่ะการทำนายครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ อยากให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ค่ะอะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเรื่องงานเงินเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ แล้วก็ฝาก กดติดตามนะคะเพจ Facebook เอาไว้ด้วยเพราะว่าส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนของทุกเดือนสามารถเป็นการถามตอบได้แบบสดๆแบบนี้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับชาวธนูนะคะในเรือนชะตาคุณยังมีพระเกตอยู่นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าคิดดีทำดีเนี่ยชีวิตดีแน่นอนแต่ก็ต้องขยันแหละเพราะว่า ดาวในเรือนการเงินเนี่ย นะคะดาวในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีและเป็นดาวเสาร์เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความขยันดาวเสาร์เขาจะชอบการมุ่งมั่นทุ่มเทความขยันหมั่นเพียรถึงจะทำให้การเงินดีด้วยนะคะ แล้วก็ในเรือนวินาศในเรือนวินาศมีดาวมารวมตัวกันเยอะค่ะเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ มีในเรื่องของดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาอยู่ในเรือนวินาศก็มีเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีโชคลาภอะไรต่างๆแต่มันมาพร้อมกับทุกขลาภคือพอมีเงินมาแล้วเนี่ยอาจจะมี เอาเงินต้องเอาเงินไปซ่อมแซมของหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเงินไปใช้จ่ายเลยทันทีก็มีก็ให้ระมัดระวังในเรื่องเงินเอาไว้ให้ดีนะคะประมาณนี้เลยโอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของ การงานเรื่องของไพ่บ้างนะคะใบแรกเลยคือ สี่ดาบนะคะการทำงานที่เยอะเกินไปไม่ได้รับการพักผ่อน ส่งผลนะคะให้เป็นโรคได้นะคะอันนี้ก็คือมันมีความเครียด ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานเหมือนกันนะคะในบางคนทำงานเยอะเกินไปจนป่วยก็มีเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพละ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานงานที่เกี่ยวกับการผ่าตัด ต่างๆนะคะหมอศัลยกรรมการผ่าตัดเกี่ยวกับรีสอร์ทโรงแรมรีสอร์ทอะไรอย่างนี้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับความเป็นความตายเนี่ยก็สามารถทำได้ดี The High Priestess นะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับแพทย์พยาบาลเนี่ย แพทย์พยาบาลอีกแล้วนะ แพทย์พยาบาลครูอาจารย์หรือเป็นหมอดูก็ได้นะคะสามารถทำได้ดีมากๆถือว่ามี ผลกระทบค่อนข้างน้อยนะคะ หรือทำงานออนไลน์ก็ได้ดีมากๆนะคะ ในบางคนได้ตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจปังมากดีมาก นะคะ ในบางคนอยากจะสงบจิตสงบใจ มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยได้บทเรียนได้เรียนรู้อะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน แล้วก็ เหมือนเป็นผู้รู้อีกขั้นหนึ่งในธุรกิจในแวดวงของคุณนะ คือในแวดวงธุรกิจของคุณจะมีคนนับหน้าถือตา แล้วก็เหมือนอยากให้คุณเป็นโค้ช ในแวดวงของคุณประมาณเนี้ย เพราะว่าคุณประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก โดยเฉพาะคนที่มีพื้นฐานดวงที่ดีนะคะ บอกเลยว่า คุณจะเป็นเหมือนตัวแม่ตัวพ่อในวงการในการทำงานของคุณประมาณนี้เลยนะคะ บางคนอาจจะมีการเรียนรู้ นะคะ มีการเรียนรู้ มีการมาสงบจิตใจนะคะ เพื่อที่จะแบบให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือมีการเสริม มีการเรียนเสริมทักษะที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ Ace of Pentacles นะคะ อันนี้คือ1เหรียญหัวกลับ หลายคนอยากทำอะไรเพิ่มเติม นะคะ อยากทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ในเรื่องของ การลงทุนเพิ่มเติม การทำอะไรเพิ่มเสริมใหม่ แต่ว่าขอคิดดูก่อน บางคนอาจจะอยากหางานใหม่ก็ได้ นะคะ อยากหางานใหม่อ่ะ หลายคนเลย อยากเปิดโอกาสตัวเองสู่มุมมองใหม่ ธุรกิจใหม่ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ 8ถ้วย บางคนมีความรู้สึกไม่ได้อยากอยู่ใกล้บ้าน อยากท้าทายตัวเองนะคะ ด้วยการไปอยู่ในสถานที่ที่ไกลออกไป นะคะ เป็นอะไรที่ท้าทายประมาณนี้เลย แต่ว่าขอคิดดูก่อน เป็นอารมณ์ที่ขอคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะคะ งานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำและออนไลน์ดีจริงๆนะ ขึ้นมา2ใบเลยนะคะ สิ่งที่ ส้มอยากแนะนำก็คือว่าไพ่มีขึ้นไพ่ The Star หัวกลับ แล้วก็ The Fool หัวกลับ คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า หมดศรัทธาในตัวเองอ่ะ มันก็คือเรื่องของการที่คุณอ่ะบางทีอ่ะ รู้สึกอยากพัก รู้สึก มันเป็นเรื่องที่เป็นจริงๆด้วยนะ รู้สึกอยากพักและบางทีทำตัวขี้เกียจจริงๆ คือทำงานไม่สม่ำเสมอ อันเนี้ยสำคัญมากๆนะคะ พอมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นเอฟเฟกต์ต่อจากการที่คุณ รับผิดชอบไม่สม่ำเสมอเนี่ย คุณก็จะแบบ อารมณ์เหมือนดาวลง เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันก็คือ คุณจะต้องทำงานอย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณจะต้องแบบไปเที่ยวนะคะ หรือลาพักร้อน ก็จะต้องทำงานให้ดี หรือมีการฝากงานแล้วมีการยังต้องมีการตามงานอยู่อะ ไม่ใช่ทิ้งไปเลย คือไปเที่ยวอาจจะต้องโทรศัพท์ หรือตามงานดูงานอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสามารถตามงานได้ทางแบบโซเชียล ส้มจะบอกเลยว่ามันไม่มีการได้พัก 100% หรอก เพราะว่า ถ้าเกิดพัก 100% ไม่สนใจในการตามงานเลยเนี่ย มันจะผิดพลาดได้ นะคะ ถ้าฝากใครทำฝาก 100% เลยผิดพลาดได้นะ เดี๋ยวอันนี้จะมาเสียดายทีหลัง อันนี้ก็คือให้ป้องกันแบบนี้ นะคะ ในบางคนรู้สึกว่ากับที่ทำงานเดิมทำงานเก่าเขาไม่ค่อยให้คุณค่าเรา รู้สึกแบบนั้นแล้วก็อยากหาโอกาสใหม่สิ่งใหม่นะคะ งานใหม่ ในเรื่องเงินกันบ้าง ในเรื่องเงินเนี่ยนะคะ เสียเงินกับอาการป่วย การใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องการป่วยของเราของคนในครอบครัวมีนะคะ แล้วก็ ออนไลน์ ได้เงินออนไลน์เยอะในบางคนแต่เสียเงินกับออนไลน์ก็เยอะมากนะคะ เก็บเงินเก่งนะคะ ส้มจะบอกว่าลึกๆแล้วชาวธนูกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงิน และเก็บเงินในช่วงนี้ได้ดีกว่าช่วงอื่นๆ เพราะกังวลเนี่ยแหละ ก็เลยเก็บไว้นะคะ หรือในบางคนเก็บเพื่อเตรียมจะไปเที่ยว เตรียมจะไปเที่ยวในช่วงเวลาถัดๆไป ทั้งในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกาและในช่วงถัดๆไปด้วย นะคะ รู้สึกว่าน่าจะเตรียมเก็บเงินไปเที่ยวนี่แหละสำคัญมากๆเลย นะคะ ในเรื่องของการเงินคุณกำลังหาลู่ทางที่จะได้เงินเพิ่มเติมอยู่นะคะ คุณไม่ได้หยุดคิดหรอก พยายามหาลู่ทางอยู่ เสียเงินกับเรื่องอาหารการกินแล้วก็การเลี้ยงคนรอบข้างก็เยอะเหมือนกัน ญาติญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เกี่ยวกับเรื่องการอาหารการกินนี่แหละเยอะนะคะ มาดูสำหรับ สุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพที่ ชาวธนูต้องระวังเนาะนะคะ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ เด็กถือถ้วยหัวกลับกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนเลย แล้วบางทีรับประทานอะไรถ้าไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีแบบอาเจียนหรืออะไรแบบนี้ได้นะ ต้องระวังความสะอาดของอาหารด้วยนะคะ สามไม้เท้าหัวกลับ ความเครียด ความกังวล แพนิค นะคะ เข่าขากระดูก Wheel of Fortune อาการมึนหัว เมารถ เมาเรือ เมาเครื่องบิน ต่างๆนะคะ ท้องเสีย หรือในระดับที่มากก็คือ น้ำในหูไม่เท่ากัน หินปูนหลุด หรือโรคระบาด โควิดก็ได้นะคะ พลังงานโชคลาภนะคะ ของชาวธนูมาจาก The Star มาจากดารานักแสดง เป็นคนมีชื่อเสียง เลขที่เขาชอบ เลขเกี่ยวกับอายุเขา ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ชาวราศีกุม หรือเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณก็ได้ หน้าตาจะดีมากๆ มีเสน่ห์ดีมากนะคะ Two of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ นะคะ ก็จะเป็น ผู้หญิงที่แบบก่อนจะทำอะไรเขาจะคิดแล้วคิดอีกคิด ค่อนข้างคิดเยอะก่อนจะทำอะไรนะคะ เป็นคนละเอียด เลขนำโชคนะคะของชาวธนูนะ 914 เลขนำโชคชาวธนูนะคะ 914 นะคะ มาดูกันสำหรับไพ่ออราเคิลนางฟ้าเห็นอะไรแนะนำอะไรชาวธนูบ้างนะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณปรารถนานะมันจะมาถึงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานใหม่หรือว่าอะไรก็ตามนะ มันมี เรื่องของ step into the unknown ด้วยนะ มีเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆที่เข้ามานะคะ A surprise is on the horizon สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ให้ประสบความสำเร็จความมหัศจรรย์ในชีวิตคุณที่คุณปรารถนาจะมาถึงแน่นอน และบางทีมันมากเกินกว่าที่คุณคิดด้วย ความสำเร็จต่างๆ บางทีมันมา โอกาสอะบางทีมันมามากเกินกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้ นะคะ ขอให้รับสิ่งดีๆไว้ และถ้าคุณไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณเริ่มใหม่ สิ่งที่คุณรับโอกาสมามันจะดียาวๆหรือเปล่า ส้มจะบอกว่า ถ้าคุณทำวันนี้ดีและเต็มที่และสม่ำเสมอวันหน้าก็ต้องดี ประมาณนี้เลย รักษาความสม่ำเสมอไว้แล้วจะดียาวๆค่ะ Archangel Gabriel ที่สำคัญคือผ่อนคลายบ้างนะ เอาเวลาไปเล่นดนตรีนะคะ เอาเวลาไปทำงานอดิเรกบ้าง ผ่อนคลายบ้างนะคะ ชำระ ความเครียด นะคะ ปล่อย toxic ออกจากหัวสมองผ่อนคลายบ้าง แล้วมันจะทำให้ คุณพร้อมที่จะไปทำงาน อีกครั้งได้ดีกว่าเดิม ดีกว่ากดไว้แล้วไม่ได้ไปผ่อนคลายเลย มันจะยิ่งทำให้คุณแบบ ยิ่งคิดอะไรไม่ออก ไม่ผ่อนคลายมันไม่ดีต่อสภาพจิตใจและร่างกายด้วย เพราะฉะนั้นผ่อนคลายได้นะคะ ดนตรีกีฬาอะไรก็ได้ที่คุณชอบ มันจะช่วยได้เยอะเลย ช่วยให้การกลับมาทำงานอีกครั้งอ่ะมันมีประสิทธิภาพนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวธนู ขอให้ชาวธนูทุกคนนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ